สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่หลายคนคงเคยฝันถึงค่ะ การเดินทางข้ามเวลา ใช่ไหมคะ ใครบ้างไม่เคยคิดแบบอยากย้อนกลับไปแก้ไขอะไรนิดๆหน่อยๆในอดีต หรือว่าอยากพุ่งไปดูเลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง มันเป็นไอเดียที่คลาสสิกมากๆเลยตั้งแต่ H.G. Wells เขียน The Time Machine เมื่อ100กว่าปีก่อนนู่นน่ะค่ะ วันนี้เราเลยจะมาแบบขุดคุยเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นนะคะ โดยรวบรวมข้อมูลจากหลายที่เลย ทั้งงานวิจัยบทความสารานุกรม หรือแม้แต่กระทู้คุยกันในเว็บบอร์ดวิทยาศาสตร์เลยค่ะ แล้วก็กลั่นเอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญมาเล่าให้ฟัง เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาดูกันว่าวิทยาศาสตร์จริงๆ เนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไงกันแน่ แล้วไอ้ปัญหาคลาสสิกอย่างปฏิทรรศน์หรือ paradox เนี่ยมันคืออะไร แล้วสุดท้ายมันมีหวังบ้างไหม หรือเป็นแค่เรื่องในนิยาย เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เริ่มจากคำถามง่ายๆก่อนเลยนะคะ การเดินทางข้ามเวลาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ ก็ตามชื่อเลยครับ คือแนวคิดเรื่องการเคลื่อนที่จากจุดเวลาหนึ่งไปยังอีกจุดเวลาหนึ่งคล้ายๆกับที่เราเดินทางในอวกาศจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งแนวคิดนี้มันชัดเจนขึ้นเยอะเลยเมื่อเรามองว่าเวลาเนี่ยมันเป็นเหมือนมิติที่ 4 นะครับ เพิ่มเติมจาก 3 มิติเชิงพื้นที่ที่เราคุ้นเคย คือกว้างยาวสูง ไอเดียนี้ก็พัฒนามาจากงานของไอน์สไตน์กับมินคอฟสกี้นะครับคำถามก็คือ ถ้าเราเคลื่อนที่ใน 3 มิติได้ แล้วทำไมเราจะเดินทางในมิติที่ 4 หรือมิติเวลาไม่ได้ล่ะ
อืม น่าสนใจค่ะ แต่ก่อนที่จะมีวิทยาศาสตร์มาอธิบายแบบนี้ มันก็มีเรื่องเล่าเก่าๆ คล้ายๆ กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ อย่างที่เคยได้ยินบ่อยๆ ก็เรื่องอุราชิมะทาโร่ของญี่ปุ่น ที่ไปเที่ยววังใต้ทะเลแป๊บเดียว พอกลับขึ้นมาบนโลก อ้าว เวลาผ่านไปเป็นร้อยปีแล้ว
ใช่ครับ หรือตำนานฮินดูเรื่องกษัตริย์ไรวตะกกุดมี ที่เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพรหมบนสวรรค์ พอกลับมาโลกก็ผ่านไปหลายยุคหลายสมัยเลย
มีเรื่องของฝรั่งด้วย ริปแวนวิงเคิลที่หลับไป 20 ปี
ครับผม จุดที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเล่าโบราณพวกนี้นะครับ คือส่วนใหญ่มันมักจะเป็นการข้ามเวลาไปข้างหน้า หรือไปสู่อนาคตซะมากกว่า คือไม่ค่อยมีเรื่องที่แบบใช้เทคโนโลยีเจ๋งๆ ย้อนเวลากลับไปอดีต เพื่อไปเปลี่ยนแปลงอะไร เหมือนที่เราชอบจินตนาการกันในยุคหลังๆ นี้เท่าไหร่
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นไปอนาคต หรือเวลาผ่านไปเร็วมาก แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็มาถึงตอนไอน์สไตน์นี่เองใช่ไหมคะ กับทฤษฎีสัมพัทธภาพที่บอกว่า เวลาเนี่ยมันไม่ใช่ค่าคงที่ ไม่ได้เดินเท่ากันเป๊ะๆสำหรับทุกคน แต่มันยืดหยุ่นได้
ใช่เลยครับ ตรงนี้แหละที่สำคัญมากๆ มันเปิดประตูให้วิทยาศาสตร์เข้ามาจับต้องแนวคิดเรื่องการเดินทางข้ามเวลาได้จริงจังขึ้น หัวใจหลักของมันก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการยืดออกของเวลา หรือ time dilation ครับ คือเวลามันเดินช้าลงได้
เวลายื่นออก เป็นยังไงคะ
มันเกิดขึ้นได้จาก 2 ปัจจัยหลักๆ ครับ ตามทฤษฎีของไอน์สไตน์1คือความเร็ว ยิ่งเราเคลื่อนที่เร็วมากๆ เข้าใกล้ความเร็วแสง เวลาของเราจะเดินช้าลง เมื่อเทียบกับคนที่อยู่นิ่งกว่า หรือเคลื่อนที่ช้ากว่าเรา
อืม ค่ะ
2 คือแรงโน้มถ่วงครับ ยิ่งเราไปอยู่ในที่ที่มีสนามโน้มถ่วงแรงๆ อย่างเช่น บริเวณใกล้ๆหลุมดำ เวลาตรงนั้นก็จะเดินช้าลง เมื่อเทียบกับเวลาในที่ที่แรงโน้มถ่วงน้อยกว่า อย่างบนโลกเรา
ตัวอย่างคลาสสิกที่ใช้อธิบายเรื่องผลของความเร็วได้ดีมากๆ ก็คือ ปฏิทรรศน์ฝาแฝดหรือ Twin Paradox ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นชัดเจนมาก
ที่ว่ามีฝาแฝดคนหนึ่งอยู่บนโลก อีกคนเดินทางไปกับยานอวกาศที่เร็วมากๆ ใกล้ความเร็วแสง พอแฝดที่ไปอวกาศเดินทางกลับมายังโลกก็จะพบว่าตัวเองแก่ช้ากว่าแฝดที่อยู่บนโลก
ถูกต้องครับ ซึ่งคำว่าปฏิทรรศนะในที่นี้ มันไม่ได้หมายความว่ามันขัดแย้งกับหลักการทางฟิสิกส์นะครับ แต่มันแค่ขัดกับความรู้สึกสามัญสำนึกของเราเท่านั้นเอง จริง ๆ แล้วผลลัพธ์เรื่องนี้มันพิสูจน์ได้ตามทฤษฎี และก็มีการทดลองที่ช่วยยืนยันผลกระทบของ time dilation แล้วด้วยนะครับ เช่น การเอานาฬิกาอะตอมที่แม่นยำสุดๆ ขึ้นไปบินกับเครื่องบินเร็วๆ หรือการวัดอายุขัยของอนุภาคพลังงานสูงที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ ก็พบว่ามันมีอายุยืนยาว กว่าอนุภาคชนิดเดียวกันที่อยู่นิ่ง ๆ จริง ๆ ซึ่งก็คือเวลาของมันเดินช้าลงนั่นเอง
โห แสดงว่าเรื่องเวลายืดหดนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มีหลักฐานจริง ๆ รองรับด้วย
ครับผม ดังนั้นถ้าถามว่าการเดินทางไปอนาคตแบบก้าวกระโดดเนี่ยเป็นไปได้ไหมคำตอบตามหลักฟิสิกส์ก็คือเป็นไปได้ครับ แค่ว่าการที่เราจะสร้างยานอวกาศให้มีความเร็วเข้าใกล้แสงได้ขนาดนั้น หรือการจะส่งมนุษย์ไปเฉียดใกล้หลุมดำแล้วกลับมาได้อย่างปลอดภัยเนี่ย มันต้องใช้เทคโนโลยีกับพลังงานในระดับที่มหาศาลมากๆ ซึ่งเรายังห่างไกลจากจุดนั้นอยู่มากในปัจจุบัน
โอเคค่ะ เรื่องไปอนาคตพอจะเห็นภาพแล้วว่ามันเป็นไปได้ในทางทฤษฎีแค่รอเทคโนโลยี แต่มันก็ยังดูเหมือนจะง่ายกว่าการย้อนอดีตเยอะเลยนะคะ การย้อนเวลานี่แหละค่ะที่รู้สึกว่ามันซับซ้อนกว่ามากๆเลย เพราะมันไปท้าทายหลักการพื้นฐานสำคัญของเอกภพเราเลย คือเรื่องเหตุและผลหรือ causality
ใช่ครับ หลักการที่ว่าเหตุต้องเกิดก่อนผลเสมอเนี่ยมันเป็นรากฐานความเข้าใจของเราต่อความเป็นจริงเลยทีเดียว และพอเราพูดถึงการย้อนอดีต ปัญหาคลาสสิกที่สุดที่ใครๆก็นึกถึง ก็คือปฏิทรรศน์คุณปู่หรือ grandfather paradox
อันนี้ได้ยินบ่อยมากค่ะ มันเป็นยังไงนะคะ
ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราสร้าง time machine สำเร็จ แล้วเราก็ตัดสินใจย้อนเวลากลับไปในอดีต ตอนที่คุณปู่ของเรายังเป็นหนุ่มน้อยเลย ยังไม่ได้พบรัก หรือยังไม่ได้แต่งงานกับคุณย่า แล้วทีนี้ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เราดันไปทำอะไรบางอย่างที่ขัดขวางไม่ให้คุณปู่ได้เจอกับคุณย่า หรืออาจจะร้ายแรงกว่านั้นคือทำให้คุณปู่เสียชีวิตไปก่อนที่จะมีโอกาสได้มีลูก
อืม
ผลที่ตามมาก็คือ พ่อหรือแม่ของเราแล้วแต่ว่าฝั่งไหน ก็จะไม่ได้เกิดมาถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าพ่อหรือแม่เราไม่ได้เกิด ตัวเราเองก็ย่อมจะไม่ได้เกิดมาด้วยเหมือนกัน
อ้าว
คำถามสำคัญก็คือ แล้วใครกันล่ะ ที่เป็นคนสร้าง Time Machine แล้วย้อนเวลากลับไปตั้งแต่แรก มันเกิดความขัดแย้งทางตรรกะ ที่วนกลับมาหาตัวเอง แก้ไม่ออกเลยครับ หรืออาจจะมีรูปแบบอื่น เช่น Auto Infanticide คือการย้อนเวลาไปฆ่าตัวเองตอนยังเป็นทารก ผลลัพธ์ก็คือความขัดแย้งแบบเดียวกัน
ฟังดูแล้วเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกจริง ๆ ค่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าเราเปลี่ยนอดีตได้ เราก็จะลบเหตุผลของการมีอยู่ของตัวเองไปเลย นี่ก็เลยทำให้นักฟิสิกส์หลายคนเริ่มคิดว่า หรือว่าธรรมชาติมันมีกฎอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ที่คอยปกป้องไม่ให้เราสามารถย้อนเวลากลับไปสร้างความขัดแย้งแบบนี้ได้เป็นแน่ แล้วในมุมของนักฟิสิกส์เนี่ยเขามีแนวคิดที่จะหาทางออกหรือวิธีอธิบายเพื่อเลี่ยงปัญหานี้ไหมคะ แบบถ้ามันเกิดขึ้นได้จริง มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนที่ไม่ขัดแย้งกันเอง
ของนักฟิสิกส์ชาวรัสเซีย ชื่ออีกอร์โนวิคอฟ เสนอสิ่งที่เรียกว่า หลักความสอดคล้องในตัวเองของโนวิคอฟ
ชื่อยาวจังค่ะ หลักการนี้ว่ายังไงคะ
หลักการนี้บอกประมาณว่า กฎทางฟิสิกส์เนี่ยมันจะบังคับให้ทุกอย่างสอดคล้องกันเสมอครับ คือประวัติศาสตร์ หรือเส้นเวลามีอยู่แค่เส้นเดียว และมันแก้ไขไม่ได้ การกระทำใด ๆ ก็ตามที่นักเดินทางข้ามเวลาย้อนกลับไปทำในอดีตเนี่ย มันไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรก
หมายความว่าต่อให้เราพยายามจะกลับไปเปลี่ยนอะไรก็จะทำไม่สำเร็จอย่างนั้นหรอคะ หรือว่าสิ่งที่เราทำนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้ประวัติศาสตร์มันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ คือคุณอาจจะพยายามยิงปู่ แต่ปืนอาจจะขัดลำกล้อง หรือคุณอาจจะทำให้ปู่หลบอุบัติเหตุได้พอดี ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้ท่านรอดมาเจียย่าได้ อะไรทำนองนี้ การกระทำของคุณมันถูกล็อกไว้แล้วว่าต้องสอดคล้องกับผลลัพธ์ในปัจจุบันเสมอ มันอาจจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าวงจรแห่งเหตุ circular causation หรือบางทีก็เรียกว่าปฏิทัศนพรหมลิขิต predestination paradox
เหมือนเรื่องนาฬิกาในหนัง Somewhere in Time ที่อาจารย์เล่า
ใช่ครับครับ ตัวอย่างนั้นเลย พระเอกได้นาฬิกาเก่ามาจากนางเอกตอนแก่ พอย้อนเวลากลับไปเจอเธอตอนสาว ก็ดันเอานาฬิกาเรือนเดิมนั่นแหละมอบให้เธอไปคำถามคือ แล้วตกลงนาฬิกาเรือนนี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนกันแน่ มันเหมือนเกิดขึ้นมาเองจากลูปของเวลานะครับ
แต่แนวคิดนี้มันก็แอบฟังดูเหมือนเราไม่มีเจตนงเสรีเลยนะคะ ถ้าทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วว่าเราต้องทำแบบนั้นแบบนี้
นั่นก็เป็นประเด็นเชิงปรัชญาที่น่าสนใจ ที่ต่อยอดไปได้อีกไกลเลยครับ แต่ถ้ามองในแง่ฟิสิกส์ มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่แก้ปมความขัดแย้งทางตรรกะได้ ส่วนอีกทางออกหนึ่งที่ดังมาก ๆ เลย โดยเฉพาะในนิยายและก็ภาพยนตร์ ก็คือการตีความพหุโลก Many Worlds Interpretation MWI หรือที่เราคุ้นกันในชื่อ จักรวาลคู่ขนาน Parallel Universes นั่นแหละครับ
อ๋อ อันนี้คุ้นมากค่ะ จากหนังมาเวลอะไรพวกนี้เลย
ใช่ครับ แนวคิดนี้มันแตกหน่อมาจากกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ มันเสนอว่าทุกๆ ครั้งที่มีเหตุการณ์ที่ผลลัพธ์สามารถเป็นไปได้หลายทางเกิดขึ้นเนี่ย เอกภพมันจะไม่ได้เลือกทางใดทางหนึ่ง แต่จะแตกแขนงออกไปเป็นเส้นเวลาใหม่ๆ หรือจักรวาลใหม่ๆ ตามจำนวนความเป็นไปได้ทั้งหมดเลย
โห
ดังนั้นในกรณีการย้อนเวลา สมมติคุณย้อนกลับไปฆ่าคุณปู่ ตามแนวคิด MWI เนี่ย สิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอดีตของเส้นเวลาเดิมที่คุณจากมาหรอกครับ แต่การกระทำของคุณมันเป็นการสร้างเส้นเวลาใหม่ขึ้นมา หรือเป็นการกระโดดข้ามไปยังอีกจักรวาลคู่ขนานหนึ่ง ที่เหตุการณ์มันแตกต่างออกไป
แปลว่าในจักรวาลใหม่ที่คุณไปถึงเนี่ย คุณปู่อาจจะตายจริง ๆ แต่คุณปู่ในจักรวาลเดิมของคุณก็ยังคงมีชีวิตอยู่ตามปกติ พ่อแม่คุณก็ยังเกิด คุณก็ยังเกิด ปัญหาปฏิทันก็เลยไม่เกิดขึ้นในเส้นเวลาเดิมของคุณ
ถูกต้องเลยครับ MWA มันแก้ปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางตรรกะของ Grandfather Paradox ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะมันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ไปยุ่งกับอดีตของคุณเอง แต่ไปยุ่งกับอดีตของอีกจักรวาลหนึ่งแทน
ฟังดูเป็นทางออกที่ค่อนข้างสะดวกดีนะคะ
ครับ แต่มันก็มีปัญหาใหญ่ของมันอยู่เหมือนกัน ปัญหาก็คือเรายังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ใดๆเลยนะครับ ที่มายืนยันว่าจักรวาลคู่ขนานเหล่านี้มันมีอยู่จริง ๆ มันยังเป็นแค่การตีความทางคณิตศาสตร์รูปแบบหนึ่ง ของสมการในกลศาสตร์ควอนตัมเท่านั้น ยังไม่ใช่ทฤษฎีที่ได้รับการพิสูจน์ยืนยันครับ
สรุปคือเรามีสองทางหนีหลักๆสำหรับปฏิทานคุณปู่ทางแรกคือหลักของโนวิคอฟที่บอกว่าคุณแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกทุกอย่างมันถูกล็อกผลไว้แล้ว กับอีกทางคือพหุโลกหรือ MWI ที่บอกว่าแก้ไขได้ แต่คุณแค่กระโดดไปอยู่อีกจักรวาลหนึ่งนะ
ใช่ครับ ทั้งสองแนวคิดนี้ก็แก้ปัญหาความขัดแย้งเชิงตรรกะได้ แต่ก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ที่ยังตอบไม่ได้ไว้เบื้องหลังเหมือนกัน
นอกจากนี้ก็อาจจะมีแนวคิดย่อยๆ อื่น ๆ อีกอย่างเช่น ประวัติศาสตร์อาจจะมีความสามารถในการต้านทานการเปลี่ยนแปลง คือเปลี่ยนเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ แต่เรื่องใหญ่ ๆ ที่มีผลกระทบมาก ๆ อาจจะเปลี่ยนไม่ได้ หรืออาจจะมีกฎฟิสิกส์บางอย่างที่เรายังไม่รู้จัก ที่คอยขัดขวางการสร้างปฏิทรรศน์โดยตรงเลยก็ได้ครับ
ครับ โอเคค่ะ สมมุติว่าเราพอจะมีทางเลี่ยงปัญหาปฏิทรรศน์ได้แล้ว ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม แล้วถ้ามองในทางทฤษฎีฟิสิกส์จริง ๆ เนี่ย เราจะเดินทางย้อนอดีตได้ยังไงคะ มันมีกลไกอะไรที่พอจะอธิบายเรื่องนี้ได้บ้าง
ครับ ถ้าอิงตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ กลไกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยก็คือ รูหนอน wormholes หรือชื่อเต็มๆ คือสะพานไอน์สไตน์โรเซน Einstein-Rosen Bridge
รูหนอน ฟังดูเหมือนในหนังเลยค่ะ ครับผม แนวคิดมันคือ รูหนอนเนี่ยเปรียบเสมือนทางลัดหรืออุโมงค์ที่เชื่อมต่อจุด 2 จุดที่ห่างไกลกันในโครงสร้างของอวกาศและเวลา หรือที่เราเรียกรวมๆว่าปริภูมิเวลาหรือ space time มันอาจจะเชื่อมระหว่างกาแล็กซีอันไกลโพ้นสองแห่ง หรืออาจจะเชื่อมระหว่างจุด 2 จุดในกาแล็กซีเดียวกัน แต่ที่น่าสนใจคือมันอาจจะเชื่อมโยงช่วงเวลาที่แตกต่างกันได้ด้วย ซึ่งนี่แหละครับ ที่อาจจะใช้เป็นกลไกในการเดินทางข้ามเวลาได้
เหมือนเป็นทางด่วนข้ามมิติเวลาอย่างนั้นเหรอคะ
ก็ประมาณนั้นครับ แต่ปัญหามันเยอะมาก อย่างแรกเลยคือ รูหนอนตามทฤษฎีดั้งเดิมเนี่ยมันไม่เสถียรเลยครับ คือมันจะเปิดแล้วก็ยุบตัวลงอย่างรวดเร็วมากๆ เร็วจนกระทั่งไม่มีอะไร แม้แต่แสงก็ยังเดินทางผ่านไปไม่ทันเลย
อ้าว แล้วจะใช้ได้ยังไงล่ะคะ
เราก็เลยต้องการสิ่งที่นักฟิสิกส์เรียกว่า รูหนอนที่เดินทางผ่านได้ คือต้องหาวิธีทำให้ปากอุโมงค์เนี้มันเปิดค้างอยู่ได้นานพอที่อะไรสักอย่าง จะเดินทางผ่านไป และการที่จะทำให้มันเปิดค้างอยู่ได้เนี่ย ตามทฤษฎีแล้ว มันต้องการสสารชนิดพิเศษ ที่มีคุณสมบัติแปลกประหลาดมาก ๆ ที่เราเรียกว่า สสารประหลาด
Exotic matter.
สสารประหลาด ฟังดูยิ่งกว่าไซไฟอีกค่ะ มันคืออะไรคะเนี่ย มันคือสสารตามทฤษฎีนะครับ ที่มีคุณสมบัติพิลึกพิลึก อย่างเช่น มีความโน้มถ่วงที่ผลักออกแทนที่จะดึงดูด หรือที่สำคัญคือ ต้องมีความหนาแน่นพลังงานเป็นลบ ซึ่งคุณสมบัติแบบนี้มันขัดกับสสารปกติทุกชนิดที่เราเคยสังเกตเห็นหรือตรวจวัดได้ในเอกภพเลยครับ สสารปกติมีความหนาแน่นพลังงานเป็นบวกเสมอ
แล้วเราเคยเจอสสารประหลาดนี้จริง ๆ บ้างไหมคะ
ยังไม่เคยเจอในระดับใหญ่ ๆ ที่จะเอามาสร้างหรือค้ำจุนรูหนอนได้เลยครับ อาจจะมีปรากฏการณ์บางอย่างในระดับควอนตัมอย่างเช่นผลกระทบคาซิเมียร์ Casimir Effect ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานติดลบได้บ้าง แต่นั่นก็ยังเป็นสเกลที่เล็กมาก ๆ แล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ นี่จึงเป็นอุปสรรคใหญ่มาก ๆ ทางทฤษฎีเลยครับ เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสสารประหลาดแบบนี้มันจะมีอยู่จริงในธรรมชาติในสเกลใหญ่ ๆ ได้หรือเปล่า หรือเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง
อืม สรุปว่าเรื่องรูหนอนนี่ก็ยังเป็นแค่แนวคิดบนกระดาษที่ติดปัญหาใหญ่เรื่องสสารประหลาดอยู่ดีนะคะ มีแนวคิดอื่นอีกไหมคะสำหรับการย้อนเวลา
อีกแนวคิดหนึ่งที่มักจะถูกพูดถึงคู่กัน คือการเดินทางเร็วกว่าแสง faster than light หรือ FTL ครับ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ถ้าหากมีวัตถุหรือข้อมูลใด ๆ ที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าความเร็วแสงในสุญญากาศจริง ๆ เนี่ย มันจะมีกรอบอ้างอิงบางกรอบ reference frame ที่สังเกตเห็นว่าวัตถุนั้นกำลังเคลื่อนที่ย้อนเวลากลับไปในอดีต
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ย้อนเวลาแบบนี้ มันจะทำลายหลักการเรื่องเหตุและผล causality อย่างรุนแรงเลยครับ ทำให้นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเชื่อว่า การเดินทางเร็วกว่าแสงสำหรับสสารหรือการส่งข้อมูลนั้นเป็นไปไม่ได้ หรือมีกลไกบางอย่างในธรรมชาติคอยขัดขวางอยู่
เหมือนกับว่าธรรมชาติห้ามไว้
ประมาณนั้นครับ นอกจาก 2 อันนี้ก็ยังมีไอเดียอื่น ๆ ที่ซับซ้อน และก็ยิ่งเป็นทฤษฎีมากขึ้นไปอีก เช่น ทรงกระบอกทิปเพลอร์ซึ่งเป็นทรงกระบอกที่ยาวมาก ๆ หนาแน่นมาก ๆ แล้วก็หมุนเร็วจัด ๆ หรือเส้น Cosmic Strings ซึ่งเป็นข้อบกพร่องเชิง topology ในโครงสร้างของเอกภพที่อาจหลงเหลือมาจากยุคบิ๊กแบงแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่แนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่ยังไม่มีหลักฐานการมีอยู่จริง หรือวิธีสร้างขึ้นมาได้เลยครับ
ฟังดูแล้วการย้อนอดีตนี่ หนทางมันริบหรี่กว่าการไปอนาคตเยอะเลยนะคะ และอย่างนักฟิสิกส์ระดับตำนานอย่างสตีเฟนฮอว์กิงล่ะคะ เขามองเรื่องการเดินทางข้ามเวลาโดยเฉพาะการย้อนอดีตนี่ยังไงบ้าง เหมือนเคยได้ยินว่าตอนแรก ๆ เขาค่อนข้างที่จะไม่เชื่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยฮอว์กิงค่อนข้างจะสงสัยในความเป็นไปได้ของการเดินทางย้อนอดีตในระดับที่เราจะสังเกตเห็นได้ หรือระดับของมนุษย์เราเนี่ยนะครับ เขาถึงกับเสนอสิ่งที่เรียกว่า ข้อคาดคะเนการปกป้องของลำดับเหตุการณ์ Chronology Protection Conjecture ขึ้นมาเลย
คืออะไรคะ
คือเขาเชื่อว่ากฎของฟิสิกส์เนี่ยมันน่าจะมีกลไกบางอย่าง ที่คอยปกป้องลำดับเหตุการณ์ตามกาลเวลาเอาไว้ ไม่ยอมให้เกิดการเดินทางย้อนอดีต ที่จะนำไปสู่การสร้างปฏิทรรศน์อย่าง Grandfather Paradox ในสเกลใหญ่ๆ macroscopic scale ได้ อาจจะยอมให้มันเกิดขึ้นได้ในระดับควอนตัมที่เล็กจิ๋วมากๆเท่านั้น แต่พอจะขยายสเกลขึ้นมา กฎฟิสิกส์ก็จะเข้ามาขัดขวางเอง
อ๋อ ที่มีเรื่องเล่าตลกๆว่า เขาเคยแอบจัดปาร์ตี้เล็กๆ ขึ้นมาในปี 2009 โดยที่ไม่ได้บอกใครล่วงหน้าเลย แล้วพอวันรุ่งขึ้นค่อยส่งบัตรเชิญออกไป โดยระบุวันเวลาและสถานที่จัดงานปาร์ตี้ที่เพิ่งผ่านไป เพื่อทดสอบดูว่าจะมีนักเดินทางข้ามเวลาจากอนาคตคนไหนโผล่มาร่วมงานบ้างหรือเปล่า
ใช่ครับใช่เรื่องนั้นเลย ผลก็คือไม่มีใครมาเลยสักคน
<laughs>
ซึ่งฮอว์กิงก็ใช้เรื่องนี้เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าทำไมเราถึงไม่เคยเจอนักท่องเที่ยวจากอนาคตเลยละ ถ้าการเดินทางย้อนเวลาทำได้ง่าย ๆ จริง ก็น่าจะมีคนจากอนาคตที่เจริญกว่าเรา ย้อนกลับมาเที่ยวดูยุคสมัยของเราบ้างสิคำตอบที่เป็นไปได้ก็อาจจะเพราะว่ามันยังสร้างไม่ได้จริง ๆ หรืออาจจะสร้างได้ในอนาคตอันไกล แต่ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ไกลถึงยุคสมัยของเรา หรืออาจจะมีกฎบางอย่างห้ามไว้จริง ๆ
แต่เหมือนตอนหลังๆ เขาก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น
ครับผม ในช่วงหลังๆ โดยเฉพาะเมื่อมีการศึกษาเรื่องกลศาสตร์ควอนตัม quantum mechanics มากขึ้น ฮอว์กิงก็ดูเหมือนจะเปิดกว้างต่อความเป็นไปได้มากขึ้น เขายอมรับว่าอาจจะมีเงื่อนไขพิเศษบางอย่าง หรืออาจจะมีกฎฟิสิกส์ในระดับควอนตัมที่เรายังไม่เข้าใจถ่องแท้ ที่อาจจะอนุญาตให้การเดินทางข้ามเวลา หรืออย่างน้อยก็ลูปของเวลา time loops เกิดขึ้นได้ภายใต้สถานการณ์จำเพาะบางอย่าง
หรือว่ากุญแจสำคัญมันอาจจะซ่อนอยู่ในโลกควอนตัมจริง ๆ ก็ได้นะคะ เพราะโลกควอนตัมเนี่ยพฤติกรรมของอนุภาคมันแปลกประหลาดขัดกับสามัญสำนึกของเราแบบสุด ๆ เลยนี่คะ
ถูกต้องเลยครับ โลกควอนตัมเต็มไปด้วยปรากฏการณ์ที่น่าพิศวง อย่างเช่นการพัวพันกัน quantum entanglement ที่อนุภาค 2 ตัวหรือมากกว่านั้น สามารถเชื่อมโยงสถานะกันได้ในทันที ไม่ว่าพวกมันจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็ตาม ไอน์สไตน์เคยเรียกว่าการกระทำอันน่าขนลุกจากระยะไกล spooky action at a distance หรือความไม่เป็นท้องถิ่น non-locality ที่ดูเหมือนว่าข้อมูลบางอย่าง อาจจะส่งผ่านระหว่างอนุภาคที่พัวพันกันได้เร็วกว่าแสง แม้จะยังเป็นที่ถกเถียงว่าส่งข้อมูลที่มีความหมายได้จริงหรือไม่ ซึ่งมันท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับตำแหน่งที่แน่นอน และลำดับของเวลามากๆครับ
แล้วมันเกี่ยวกับการย้อนเวลายังไงคะ
ในเวียนนาประเทศออสเตรีย และ IFISC บนเกาะมายอร์กาประเทศสเปน ที่ศึกษาพฤติกรรมของระบบควอนตัม เขาพบว่าในระบบควอนตัมบางระบบ ภายใต้เงื่อนไขบางอย่างเนี่ย ค่า entropy ซึ่งโดยปกติแล้วเราใช้เป็นตัวชี้วัดระดับความไม่เป็นระเบียบของระบบ และมักจะบ่งบอกถึงทิศทางของเวลา เพราะตามกฎข้อที่ 2 ของ thermodynamics entropy ในระบบปิดมักจะเพิ่มขึ้นเสมอเมื่อเวลาผ่านไป แต่ในงานวิจัยเหล่านี้ เขาพบว่า entropy ในบางบริเวณของระบบควอนตัมนั้น สามารถลดลงได้ชั่วคราว ซึ่งการตีความหนึ่งที่เป็นไปได้ แม้จะยังต้องระมัดระวังก็คือ เวลาในระดับควอนตัมนั้นอาจจะไม่ได้ไหลไปข้างหน้าเพียงทิศทางเดียวเสมอไป แต่อาจจะสามารถไหลย้อนกลับได้ในระดับจุลภาค
ว้าว จริงเหรอคะ หมายความว่าการย้อนเวลาอาจจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ ในสเกลเล็กสุด ๆ เลยเหรอคะเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ในระบบควอนตัมจำลองที่เขาสร้างขึ้นมานั้นครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่คือสิ่งที่สังเกตเห็นในสเกลที่เล็กมากๆ และเป็นพฤติกรรมทางสถิติในระบบควอนตัมที่ซับซ้อน มันยังห่างไกลมากๆ จากการที่เราจะสามารถย้อนเวลามนุษย์ทั้งคน หรือแม้แต่วัตถุใหญ่ๆ กลับไปในอดีตได้ แต่มันก็น่าสนใจมากๆ เพราะมันจุดประกายคำถามสำคัญเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของเวลา ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเส้นตรงที่ไหลไปข้างหน้าอย่างเดียวเสมอไปอย่างที่เราเข้าใจกันก็ได้ และแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ใหม่ๆ ที่ใช้กลศาสตร์ควอนตัม เช่นของกลุ่มวิจัย Love Love and Buroy ที่ถูกอ้างถึง ก็กำลังพยายามสำรวจความเป็นไปได้ว่า กลไกควอนตัมอาจจะช่วยแก้ปัญหาปฏิทรรศน์การเดินทางย้อนเวลาได้หรือไม่ โดยอาจจะเกี่ยวข้องกับการสร้างเส้นเวลาใหม่ หรือการแตกแขนงของความเป็นไปได้ คล้ายๆ กับแนวคิด MWI นั่นแหละครับ
ฟังดูมีความหวังขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ถึงแม้จะยังอยู่ในโลกควอนตัมก็ตาม
ทีนี้ถ้าให้สรุปสถานการณ์ทั้งหมดณปัจจุบันนี้เลยนะคะ เรื่องการเดินทางข้ามเวลานี่ มันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ อะไรเป็นไปได้อะไรยังเป็นไปไม่ได้
ครับ ถ้าให้สรุปแบบรวบรัดที่สุดนะครับก็คือ การเดินทางไปอนาคต อันนี้ถือว่าเป็นไปได้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ผ่านปรากฏการณ์ time dilation หรือการยื่นออกของเวลา ทั้งจากความเร็วสูงและจากแรงโน้มถ่วงสูง ปัญหาหลักๆ คือเรื่องเทคโนโลยี เรายังไม่มีความสามารถพอที่จะสร้างยานที่เร็วเข้าใกล้แสง หรือเดินทางไปใกล้หลุมดำแล้วกลับมาได้อย่างปลอดภัย หรือสร้างสนามโน้มถ่วงรุนแรงได้เอง แค่รอเทคโนโลยีก้าวหน้าพอครับ
ค่ะ
ส่วนการเดินทางย้อนอดีตอันนี้ยังเต็มไปด้วยปัญหาใหญ่ ๆ และความไม่แน่นอนครับ แม้ว่าทฤษฎีอย่างสัมพัทธภาพทั่วไปจะเปิดช่องทางที่เป็นไปได้ในทางคณิตศาสตร์ เช่น รูหนอน หรือกลศาสตร์ควอนตัมอาจจะซ่อนกลไกบางอย่างไว้ แต่มันก็ติดปัญหาสำคัญสำคัญเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องปฏิทรรศน์ศาสตร์ทางตรรกะ Grandfather Paradox และอื่น ๆ ความต้องการพลังงานในระดับที่มหาศาลเกินจินตนาการ การต้องพึ่งพาสารประหลาด exotic matter ที่มีพลังงานติดลบ ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่ามีอยู่จริงในสเกลใหญ่หรือไม่ และจะควบคุมได้อย่างไร รวมถึงความไม่แน่นอนเรื่องความเสถียรของโครงสร้างอย่างรูหนอน ที่อาจจะพังทลายลงก่อนที่อะไรจะเดินทางผ่านไปได้เสียอีก
ดูอุปสรรคเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ จนถึงทุกวันนี้เรายังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์หรือผลการทดลองใด ๆ เลยแม้แต่ชิ้นเดียว ที่จะมายืนยันว่าการเดินทางย้อนอดีตนั้น สามารถเกิดขึ้นได้จริง หรือเคยเกิดขึ้นมาแล้ว การทดลองสนุกๆ อย่างการจัดปาร์ตี้เรียกนักท่องเวลาจากอนาคตแบบที่ฮอว์กิงทำก็ยังไม่เคยมีใครจากอนาคตปรากฏตัวขึ้นมาเลยครับ
สรุปก็คือการเดินทางย้อนอดีตยังคงเป็นเรื่องที่อยู่ในขอบเขตของฟิสิกส์เชิงทฤษฎี การคำนวณบนกระดาษ และจินตนาการในนิยายวิทยาศาสตร์เป็นหลัก แต่แน่นอนว่าการค้นคว้าเพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของเวลาและอวกาศก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ
ครับ ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันไปหลายแง่มุมเลยนะคะ ตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานว่าการเดินทางข้ามเวลาคืออะไร ไปจนถึงทฤษฎีสัมพัทธภาพ ที่เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ในการเดินทางไปอนาคต แล้วก็มาถึงปัญหาใหญ่ของปฏิทรรศน์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อเราพยายามจะย้อนอดีต พร้อมกับทางออกที่เป็นไปได้ในทางทฤษฎี อย่างหลักการของโนวิคอฟ หรือการตีความแบบพหุโลก และสุดท้ายเราก็ยังได้เห็นแสงริบหรี่ที่ปลายอุโมงค์จากความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่ในโลกอันน่าพิศวงของกลศาสตร์ควอนตัมที่อาจจะบอกใบ้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของเวลาที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด ครับ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมก็อยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันต่อนะครับ ถ้าหากว่าในโลกควอนตัมที่เล็กที่สุด เวลามันสามารถมีพฤติกรรมที่แตกต่างออกไปจากที่เราคุ้นเคย หรือกระทั่งสามารถไหลย้อนกลับได้จริง ๆ ตามที่งานวิจัยบางชิ้นเริ่มชี้ให้เห็น สิ่งนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของเวลากันแน่ และมันพอจะเป็นไปได้ไหมว่า สักวันหนึ่งในอนาคต ความเข้าใจที่เรามีต่อกลไกในระดับควอนตัมเหล่านี้ จะนำเราไปสู่ความสามารถในการควบคุม หรือแม้กระทั่งเดินทางผ่านมิติที่ 4 หรือมิติแห่งเวลานี้ได้จริง
โห เป็นคำถามที่เปิดจินตนาการได้กว้างไกลมากๆเลยค่ะ ก็คงต้องติดตามการค้นพบทางวิทยาศาสตร์กันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องราวอันน่าทึ่งของการเดินทางข้ามเวลา หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้ จะได้มอบมุมมองใหม่ๆ และจุดประกายความอยากรู้ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ๆ ยินดีครับ สวัสดีครับ